เราก็จะมาทำละครสั้นเอฟซี
หาทางได้ก็ไปทางนั้น
เรื่องเพื่อนข้างบ้านที่ใจดี อี พี สาม อี พี
เนี่ยไปทางไหนน้ำน้ำไปนั่น
จบสุดท้ายไปดูกันเลยค่ะอ้ายตื่นสักทีเอาจริงๆอะผ้าม่านตรงเนี้ย
เอา ตัวนั้นตัวมันจะมีพลาสติกน้อยๆเขาเยอะมันเลี้ยวไปทางบัญชีนี่มันหนักแล้วก็พลิกเข้าไปไว้ตัดไปมันก็ขึ้นเลย
เนี่ยเป็นผ้าม่านขุ่นที่ทำให้มองไม่เห็น
มันหนักทั้งคุณ
เพิ่งตื่นเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยดูนาฬิกาก่อน
เที่ยวข่อย นี่บักสองไว้บักสองยังไงก็บ่ขึ้นเที่ยงยังมันขึ้นก็บ่มีบักสอง
ในทีวี ในคอมในคอม แปดโมงสามสิบสองแล้วอ๋อจะไม่ฉันวันนี้ฉันตื่นสายจังเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
ว่ากินมันมันขึ้นก็ได้บักสอง มันว่าขึ้นไปรักกินกันอย่างเดียวเลย ก็ไกลตัวนั้นเนาะเป็นยังไง
เดี๋ยวปิดผ้าม่านก่อน
โอนไปหน่อย
อาบน้ำ
โอน โอน
แต่งตัวเสร็จแล้วไปกินอาหารเช้าดีกว่า
มันที่เป็น โอ้
ยัมมี่ยัมมี่ อร่อยมากเลยวันนี้ฉันทำอาหารอร่อยมาก
ไม่ขั้นสิ
จ้ะ ว้ายยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
คอยที่เสามาห้านมาวันน่ะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยรู้สึกเป็นง่วงว่า
นี่เสามุ่งนี่ขึ้นก่อน
ไอ้รถคันสีชมพูหายไปไหนนั่นนะ แต่ทำไมเราเห็นไปจอดอยู่บ้านหลังนั้นหรือว่าเขาจะขายโอ้ขอโทษครับขอโทษ
เราสีงามเลย
พ่อหนุ่มครับพ่อหนุ่มขอโทษครับ พี่สาวคนนั้นเขาบอกว่าจะมีบ้านหลังเนี้ยมันจะมีบ้านอยู่ฝั่งเนี้ยหลังเดียวเนี่ยก็คือบ้านใหม่ของ
นี่เสามุ่งนี่ที่เสาลอยห้อง
แดนลาเบอรี่หรือมันไม่ได้เขาเปลี่ยนชื่อเยอะเกินไป
วัดไปที่ขึ้นไปที่เราห้องสองห้องที่แล้วก็สองคน
แต่มันก็มีหลังนี้แค่หลังเดียวนะที่จะทำให้เรารู้ได้
บ่ถือ
แต่ถ้าเกิดขึ้นไปแต่ตรงนี้เป็นพื้นดินของ เฮ้ยแสดงว่าเราก็ต้องเราก็ไม่ตรงนั้น
อืมมาเดินไปเชื่อมถึงได้ที่
โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนว่าจะทำยังไงดีให้รู้ความจริง
มากลัวมาเที่ยวได้ที่
ปลอมตัวดีไหมไม่เอาเฮ้ย งั้นเรายืนอยู่งั้นเรา
ใส่ตอนนั้นมันเห็นว่าสงสัยเขาเป็นยังกับตั้ง
งั้นเราเอิ่มดักอาศัยอยู่ตรงนี้แล้วกัน เพื่อจะไม่ให้เขามองเห็น
นี่ว่านั้นไอ้มีน้ำส่วนกูมีคือบ่เจ้าเป็นยังกับตั้งแท้
กล้องส่องทางไกล กินอาหารเสร็จแล้ว
เด้อีผมเก่า
ไปนั่งเล่นข้างนอกดีกว่า
ว่าเลยเก่งๆตกเก่ง
อืมอืมอืม
มันซื้อเหรียญซื้อเพียว ถ้าสิซื้อเพียวค่ะ
ไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า เฮ้ยไม่ต้องสงสัยนะว่ารถคันสีชมพูฉันไปไหน
มันว่า เนาะ
ฉันขายออกนะพอดี
เราก็เลย
มันขึ้นบ้านฉันไม่ได้แต่ฉันน่ะก็มีจักรยานไปปั่นไปทำงานอยู่
ไก่ห้วย
ไปเบิ่งทานมันติดไฟ
นะ ก็จะได้ปั่นไปทำงานทุกกับวัน
มาเคลียร์แม่บ้านมันสิเคลียร์
ทุกกับวัน
ให้ไก่
ทุกกับวันเลย
ไก่พะแนนอยู่
ทุกกับวัน ฉันจะได้ปั่นไปทำงานทุกกับวัน เดี๋ยวไป พี่คะหนูมาเอาเอกสารที่พี่จะให้หนู หนูทำอะไรนะเตียงนอนให้ใหม่อะค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ ทุกกับวัน งานเต็มเอกสารฉันรับเป็นพวกเอิ่มออกแบบพวกงานน่ะแล้วก็ได้อยู่บ้านทั้งวันเลย อ่ะอยู่บ้านก็ดีนะเฮ้ยถ้าเกิดทำเสร็จแล้วอ่ะเอางานไปส่งแล้วไปสวนสนุกดีกว่าปั่นจักรยานไปนู่นเลย
ตัวข่อยสิปล่อยไปในบ้านนะมันก็ย่างแห้งเลยว่าผมเสียอยู่นั่น
ลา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  ไปนั่งทำตรงไหนดีนะใช่ เรามีโต๊ะมินิมอลอยู่นี่นางั้นไปนั่งทำข้างนอกดีกว่า อุ้ยขี้เกียจเอาออกมางั้นนั่งทำตรงนี้เลยแล้วกัน รีบทำดีกว่าจะได้รีบเสร็จ
ต้ม
เอ๊ะเมื่อกี้เราออกไปซื้อขนมมาเลยก็ไม่ได้ส่องกล้องทางไกลเผื่อเขา เออเราก็ส่องดูแล้วนี่ไม่มีอะไรผิดปกติเลยไหนลองขับไปดูซิเผื่อจะมีแบบ
ต้นยางนาเถาไทยต้นใหญ่เบิดแล้วตัวน่ะ
เพราะว่าตอนที่เข้าฉันเข้าไปเพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปสำรวจอะ
เรื่องหน้ามัน
เห็นอะไรก็ไม่รู้เป็นหลังบ้านไหนใช่เขามีหลังบ้านด้วยนี่เราขึ้นไปหลังบ้านดี
เด้ เด้ไปไงเร็ว
แล้วเป็ด
ไหม
เดี๋ยวต้นสาก็ปลูกนี่แต่เบิ่งได้ขึ้นของข่อยบ่
เป็ด
อุ้ยแต่มันเสียมารยาทนะ
เราก็บ่ขึ้นแล้วเนาะก็จะปลูกหมองละสองต้นสามต้นสี่ต้นยานย้อนลงไปนะ
เฮ้ยเสียงรถแปลกๆใช่แน่ ไหนฉันลองแอบส่องดูก่อนเฮ้ย เข้าไปไหนเข้าไปหลบในในห้องในห้องน้ำแล้วกัน เพราะในห้องน้ำอ่ะมิดชิดที่สุดแล้ว ไหนลองเดินเข้าไปดูสิ เผื่อจะเป็น บ้านหลังเขาจริงๆจริงๆ ก็ไม่มีนี่ในบ้านนะ ก็ไม่มีใครในห้องน้ำก็ไม่น่าจะมีหรอกมั้งไม่มีใครจะเข้าไปอยู่ในห้องน้ำได้ ไหนลองกลับรถไปที่เดิมสิ เฮ้ยเก็บไม่รอดแล้วไม่ได้ฉันอะ เฮ้ย เดี๋ยวออกแบบแค่อันเดียวเองแค่หมอนนี่แหละ หมอนนั่นเหรอในในเมื่อเออทาง ทางโรงแรมเขามีหมอนรูปหัวใจรูปดาวรูปพระอาทิตย์สวยๆอยู่แล้วก็ต้อง เขาอยากได้ธีมธรรมชาติวุ้งวิงรูปดาวก็มีแล้วงั้นเป็นรูป ก้อนเมฆ ก้อนเมฆพระจันทร์โอ้โหนี่ออกแบบโอเคเดี๋ยวเอางานไปส่งก่อน เอ๊ะฉันว่าเขาต้องฉลาดแน่เลย ฉันจะรอให้เขาไปก่อน นี่นี่ นี่นั่งรอเลย รู้สึกว่าหิวน้ำกลับไปกินน้ำอยู่บ้านดีกว่าเพราะว่ายังไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เช้าเลยลืมเอาน้ำมาด้วยนี่
ว่าไปเดี๋ยวกูได้หมูแดงน้องเลี้ยมันว่า
หืม
มันต้องเดี๋ยวกูได้น้องเลี้ยหมูแดงมันว่า
ไผ
ไอ้เกี้ยม
เป็นหยัง
มันอยู่ตัดอยู่หัน คนคนเนี่ยผู้ใหญ่มากผู้ใหญ่บอกบอกผู้ใหญ่บ่ล็อก
ได้
เพื่อนผู้ใหญ่เอาเงินอย่างเดียว
ขอโทษครับขอโทษ
ค่ะแล้วสิแล้วก็เว้าซื่อๆล่ะแล้วสิหวงเจ้าได้
ขับรถดีๆหน่อยสิวันหลัง เฮ้ยทำไมต้องตะโกนด่าด้วย
ไปทุกอย่างที่ทางคนที่แข่ง
เราก็ขอโทษไปแล้วนี่ กินน้ำก่อน ก่อนกินน้ำก่อน วิได้ยินเสียงรถ เหมือนจะไปแล้วไปแล้วพี่ต้องงานไปส่ง อ้าวพี่คะสวัสดีค่ะ งานเสร็จยัง เสร็จแล้วค่ะ หนูกำลังจะไปส่งเลย เอ้าทำไมมา เอ้าทำไมมาได้ล่ะคะ อ๋อ พอดีพี่จะไป ไปทำธุระแล้วพี่เลยก็ผ่านทางนี้พอดีเลยก็จะมาถามว่าทำเสร็จยังนี่ค่ะ อืมอ่าอ่าจากค่าจ้างห้าพันค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้เอามาให้หนูแก้นะคะ แก้ฟรีค่ะ เรียกแท็กซี่ดีกว่า แท็กซี่คะ แท็กซี่คะ ไปสวนสนุกไหมคะ ไปครับ เชิญเลยครับ ค่ะ แท็กซี่ของคุณนี่ตะมุกตะมิกดีนะคะ อ๋อครับ ขอบคุณครับ แท็กซี่ของผมเป็นแบบใหม่ครับ เออ คุณคะขับผิดเลนก่อนขอบคุณครับ เป็นคนไหนครับ เป็นคนเอ่อ เอ่อคนบ้านนอกอะครับ เหมือนฉันเลย ฉันก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพเหมือนกันเนี่ย แต่ดูคุณเหมือนจะฐานะ ก็ฉันอะรับออกแบบของพวกตกแต่ง แล้วโรงแรมเขาก็ชอบมาจ้างฉันด้วย ฉันก็แบบก็ค่อยๆเก็บเงินนั่นแหละ เออ ผมลืมทางสวนสนุกอะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆไปก็ได้ ฉันไม่รีบ ว้าย ผมขอโทษครับ คุณคะ
มันกินมันห้องยางไป
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เฮ้ย คุณคะวันหลังขับรถดีๆหน่อยนะคะ เมื่อกี้ทางของผมขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ แต่วันหลังอะขับรถให้มีสติหน่อยนะคะ เมื่อกี้ฉันโดดลงมาจากรถดีแล้วนะคะเนี่ยที่ที่ฉันไม่เป็นอะไร ขอโทษมากเลยครับ พอดีผมอะเพิ่ง เพิ่งหัดขับรถ อ้าว จะมาเป็นแท็กซี่ได้ไงเนี่ย เธอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไงอะทีเนี้ย อ๋อไม่เกิดแน่นอนครับ ไว้ใจได้เลย จริงปะเนี่ย จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ คุณคะ รถมันเหาะแล้วค่ะ ขอโทษครับคะ ยี่สิบครับ นี่ค่ะ โอ๊ย เก็บไว้แล้วไม่เฮ้ยแต่เราได้มาสวนสนุกอยู่นะ ไปเล่นกันดีกว่า น่าเล่นมากเลย สวนสนุกนี่มันใหญ่จังเลย ว่าไปเล่นรถไฟเหาะสีแดงดีกว่า เดินขึ้นไป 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 กินน้ำเสร็จแล้ว โอ้ยไหนๆวันนี้ก็ไปตามหาเขาจนเหนื่อยแล้ว ไปเที่ยวสวนสนุกให้สบายใจหน่อยดีกว่า แต่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะขายรถให้บ้านหลังนี้หรือเปล่านะ ถามไหม เออไปซื้อรถมาจากไหนคะ เออราสเบอร์รี่นี่แหละจ้ะหรือไม่งั้นก็มาร์ชเมลโล่นี่แหละ อ๋อพอดีเขามีสองชื่อเนาะครับครับ ไปเที่ยวสวนสนุกอีกแล้วนี่ไงขายเด็กเราก็ต้องเรียกแท็กซี่แน่
โอ้โหมันคือของย่าง
นี่เขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเราสงสัยบ้านหลังนั้น
ลืมไพ่ไว้
ข่อยเสี่ยงเงิน
นั้น
ไปเสี้ยนป่านก็น่าไปคนเสี้ยนป่านหาให้ป่านได้เงินแต่จะว่าสิย่างบ่ย่างบ่ฮู้
เอ้อ
ไม่อยากไปขึ้นรถไฟ เองจังเลยอ่ะ ใครนะตาคุ้นคุ้น
มันเลยเซาเล่น
เมื่อได้กินเบียร์เด้เพิ่นว่า มึงบอกซื้อกินบ่เบียร์มาเงินมากูจะไปซื้อให้กินเบียร์แล้วเงินยัง นี่ตีว่า
คุ้นคุ้นพ่อนั่น
ว่าเพิ่นฟ้อนแห่บุญว่าซั่นก็มาเล่นไฮโลตั่ว
ไม่ต้องหนีผมเลยนะ
ไม่ใช่บ้าน
บ้านคุณอยู่ไหนกันแน่
แห่อยู่กันนะ
ถ้าเกิดคุณไม่ด่าฉันตั้งแต่วันนั้นฉันก็คงไม่หนีมาหรอก คุณบอกว่าไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับผมขอโทษ ผมขอโทษ ไม่
ว่านี่มีแต่บอกเก่งๆทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องไหว้ฉันคุณ
ผมบอกให้ไปเมื่อก่อน
ฉันให้อภัยคุณก็ได้ จริงเหรอ อ่ะผมซื้อขนมมาฝากถือว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันที่ดีนะ อืม บ้านฉันหลังที่คุณขับผ่านบ่อยๆนั่นแหละ อืม จบไปด้วยได้ดี จบไปด้วยได้ดี